นะคะ เคียจะแกงมันฝรั่งค่ะ แกงเผ็ดไก่มันฝรั่งนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ แกงเผ็ดไก่มันฝรั่งนะคะ มีมันฝรั่งหนึ่งหัวค่ะพริกแกงเผ็ดค่ะ แล้วก็ไก่สับเป็นชิ้นพอคำพริกชี้ฟ้าเขียวแดง ใบมะกรูด ผงนัวหรือผงชูรสหนึ่งครึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เครื่องปรุงรสมีแค่นี้ค่ะ แกงกันเลยค่ะ1ช้อน หอมแล้วไก่ลงเลยค่ะ ฝรั่งลงเลยค่ะ เพราะว่ามันฝรั่งก็สุกยาก ใส่ลงไปผัดกับพริกแกงเลย เติมน้ำค่ะ เคี่ยวไก่ให้สุก มันฝรั่งก็จะได้สุกพร้อมกัน แค่ท่วมไก่พอค่ะ เดือดแล้วนะคะ ปรุงรสค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็ผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใส่ตัดรส น้ำตาลใส่ตัดรสน้อยหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาทิพรส1ช้อนแกง ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม มันฝรั่งเริ่มสุกแล้วเห็นไหมเหลืองแล้ว สุกแล้วนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูดค่ะโรยลงไป น่ากินมาก ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ใส่กะทินะคะ แกงป่าป่า มาค่ะ มาชิมให้ดู อร่อยมาก หอมมัน นี่ค่ะเพื่อนๆลองไปแกงดูค่ะ แกงเผ็ดไก่มันฝรั่ง เครื่องปรุงไม่ต้องใส่อะไรมาก น้ำปลา ชูรสหน่อยหนึ่งน้ำตาลตัดนิดหนึ่งพอ อร่อย ลองไปทำกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย